วันนี้เราจะมาแนะนำภาคไฟฟ้ารุ่นใหม่จากแบรนด์ Saint Matthew นะครับ นี่คือภาคไฟฟ้ารุ่น PM วัน เป็น Piezo แล้วก็ไมโครโฟน ติดตั้งอยู่บนกีตาร์ Vanco Starry Night ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราถอดภาคไฟฟ้าเดิมของ Vanco ออกนะครับ และใส่ตัว Saint Matthew รุ่นนี้เข้าไป ตัวนี้เนี่ยกล่องของมันเนี่ยที่ติดกับตรง soundhole จะเป็นสีน้ำตาลสวยเลย จะดูกลมกลืนเข้ากับ soundhole ไม่ดูเด่นออกมาเกินไปนะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นรุ่น จี เอ พอติดตั้งออกไปแล้วอยากให้คนที่กำลังสนใจอยู่ขณะนี้ได้ฟังเสียงนะฮะ เป็น character ที่มีความเป็นธรรมชาติ ให้เสียงคมชัด แล้วก็มีความเป็นอะคูสติกอยู่สูงนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไมค์ผสมเข้าไปนะฮะ เราจะได้ยินเสียงเลยนะครับ ตอนหมุนปุ่มเนี่ยจะได้ยินเสียงชัดๆเลยนะฮะว่าตอนนี้มีไมค์ติดตั้งไว้ละนะครับ แทบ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 เนี่ยจะรู้สึกนะครับ แต่หมุนไปด้านซ้ายสุดจะปิดไมค์ ตอนนี้ผม tap อยู่นะครับ ไม่ได้ยินเสียง แต่พอมาด้านนี้คุณจะได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะฮะว่ามีเสียง มีเสียงนิ้วในการสัมผัสบริเวณตรงนี้ นั่นคือเสียงจากไมโครโฟนที่ blend ออกมาแล้วนั่นเองนะฮะเป็น product ใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Saint Matthew PM วัน เป็นภาคไฟฟ้าที่ติดตั้งไม่ยาก ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ณ วันนี้มีสินค้าจำหน่ายแล้วที่ Cin Guitars ทุกสาขา คนที่สนใจสามารถซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ สั่งไปติดตั้งหรือให้ช่างใกล้บ้านติดตั้งก็ได้ หรือถ้าจะให้ช่างที่ทาง Cin Guitars ช่วยติดตั้งก็ได้ แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีกล่อง มีลังถ่าน มีคู่มือ มีอะไรครบถ้วนนะครับ คนที่สนใจสั่งซื้อได้แล้วณวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ